เช้านี้นะคะหน่องเอาไส้กรอกนะคะ มาตากตรง หลังบ้านนะคะ ก็รับแดดนะ เดี๋ยวก็จะได้เขาจะได้แห้งไวๆนะคะ ก็วันนี้ช่วงนี้เขาก็ยังมีแดดอยู่นะคะ แต่ก็จะหนาวๆนิดนึงนะคะแต่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องจะชวนเพื่อนๆมาทำไส้กรอกวุ้นเส้นทานกันนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ นึกอยากจะทานไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ ก็สามารถที่จะทำเก็บไว้นะคะจำนวนเยอะๆแล้วก็ใส่ตู้แช่แข็งนะคะ เอาไว้ทานได้นานๆนะคะ นานเป็นปีนะ อันนี้ก็เป็นเอ่อรอบที่สามนะคะ <laughs> ตั้งแต่หน่องมาอยู่อเมริกาหน่องก็ทำเป็นครั้งที่สามนะคะ ซึ่งสองครั้งแรกนั้นก็กรอกไส้กรอกวุ้นเส้นด้วย ปากขวดพลาสติกนะคะ ขวดน้ำอัดลมนั่นแหละ เราเอามาตัดแล้วเราก็เอามายัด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 นะคะ ก็ มันก็ค่อนข้างเหนื่อยเนาะ แต่ทีนี้วันนี้หน่องมีอุปกรณ์ทุ่นแรงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรามีอุปกรณ์อะไรที่จะมาทำไส้กรอกวุ้นเส้นค่ะ
ใส่พริกไทยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หมูก็เอ่อหนึ่งกิโลนะคะ ข้าวข้าวสุกนะคะ หน่องใช้ข้าวสุกนะคะ ประมาณเอ่อ หนึ่งถ้วยตวงครึ่งนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นสองห่อก็เป็นต้นสนนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อใส่เกลือกับน้ำตาลนะคะ เกลือกับน้ำตาลเกลือป่นนะคะ ใช้เป็นเกลือทะเลนะคะ ประมาณสัก หนึ่งหยิบมือนะคะ ใส่เกลือนะคะ วันนี้สัดส่วนไม่ฟิกซ์อะไรมากนะ เอาแบบว่าสบายๆเนาะแบบ ทำออกมาแล้วยังไงก็เป็นไส้กรอกนะคะ ใส่ผงเห็ดนะคะ นิดหน่อยนะคะ ผงเห็ดเอ่อหน่องจะใส่แทนเอ่อ ผง ปรุงรสนะคะ มันก็จะใช้แทนกันได้นะคะ น้ำตาลนี่ขาดไม่ได้นะ เพราะว่าน้ำตาลจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ น้ำตาลเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ กระเทียมเนี่ยหน่องใส่ไปเอ่อหนึ่งถ้วยตวงนะ นี่เดี๋ยวขยำเลยนะคะ ขยำมือนะ ใครจะไม่ใช้ข้าวสุกก็ได้จะใช้ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ ให้เขาเหนียวนะ ขยำให้เขาเหนียวนะคะ จะเกาะตัวกันนะคะ เอ่อวุ้นเส้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆหาแบบแบบซองเล็กของต้นสนไม่ได้ก็ลองดูของ ของจีนมันจะมีซองเล็กๆนะคะ ในถุงตาข่ายสีชมพูนะคะ เพื่อนๆที่อยู่อเมริกานะคะ ลองหานะคะ ลองหาดูนะ แต่ต้นสนนะมันจะมีทุกตลาดเอเชียนเลยนะคะ กระเทียมเนี่ยหน่องจะใส่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าหน่องชอบกระเทียมมากๆนะ เวลาทำเอ่อแบบเนี้ยไส้กรอกแบบเนี้ยนะคะ ก็จะต้องมีกลิ่นกระเทียมหอมๆนะคะ เริ่มเหนียวแล้วค่ะ พอข้าวเริ่ม เขาเริ่มเข้าที่นะ เริ่มเละนะ เขาก็จะเหนียวจับตัวกัน ไม่ยากนะคะ มันมันเวลาทำกับข้าวอ่ะ จริงๆแล้ว บางทีสูตรตายตัวไม่ค่อยมีนะ ไส้กรอกก็จะแบบเป็นอาหารคาวนะคะ เออ ไม่เหมือนกับ อาหารหวานของหวานนะ ต้องมีสูตรตายตัว อันนี้เพื่อนๆสามารถจะปรับได้ เปลี่ยนได้ตามต้องการนะคะ ใส่กระเทียมให้น้อยกว่าที่หน่องใส่ก็ได้นะคะ แต่อัตราส่วนหมูกับวุ้นเส้นต้องประมาณนี้แหละ อืม ถ้าใครอยากได้วุ้นเส้นมากหน่อยก็ มันก็จะจับตัวกันยากนะ อย่างอันเนี้ยจับตัวกันแล้วนะคะ เริ่มเข้าที่ละ ไส้หมูนะคะ หน่องใช้เป็นไส้หมู เอ่อ ที่ไม่ได้เป็นของเทียมนะคะ ตัวนี้ถ้าใครอยากได้กลิ่นพริกไทยเยอะหน่อยนะคะ ก็เพิ่ม หน่องก็ได้กลิ่นหอมๆแล้ว เดี๋ยวดูก่อน พริกไทยเนี่ย ขอเพิ่มอีกสักหน่อยนะ นิดหน่อยเนาะ จะได้หอม ได้หอมพริกไทยนะคะ แต่ถ้าใครจะใส่เอ่อ รากผักชีร่วมด้วยก็ได้นะคะ หน่อง หน่องไม่ใส่ หน่องไม่ใส่ ถ้าจะให้หอมๆนะ จะตำรากผักชีเข้าไปด้วยก็ได้ แต่สไตล์ไส้กรอกอีสานแบบนี้หน่องจะไม่ไม่ใส่รากผักชี อืม ได้เยอะเลยนะคะ เห็นไหม ได้ละ เดี๋ยวเรายัดเลยอะค่ะ ยัดไส้นะคะ เครื่องยัดแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบแมนนวลนะคะ เครื่องยัดไส้กรอกนะคะ ตอนนี้หน่องก็เอาตัวเอ่อเนื้อนะคะ ตัวเนื้อไส้กรอกใส่เข้าไปในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนนะคะ ตัวนี้ก็คืออัดเข้าไป ก็คือเขาก็จะอัดบีบแล้วก็ เอาตัวเนื้อไส้กรอกนะคะ ผ่านมาทางท่อนะคะ ทางท่อนี้นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่เข้าไปในนี้ค่ะ หมุน เออ อันนี้จะ น่าจะหลวมๆ เพราะว่าเขาแท่งเล็กนะคะ หมุนเข้าไปข้างในนะคะ หมุนง่าย ค่อนข้างลื่นเลยนะ ก็หมุนเข้าไปนะคะ ก็คือถลกตัวเส้น ตัวเอ่อ ไส้นะคะ เข้าไป ก็คือไปรอข้างใน เนี่ยค่ะ เราก็ต้องดูเนี่ย ค่อนข้างลื่น เพราะว่าเขาไม่ใหญ่มาก เราก็จะใส่ได้ง่ายนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราอาจจะทำเป็นไส้กรอกลูกเล็กๆ พอดีคำนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ไซส์นี้เราทำกุนเชียงได้ กุนเชียงเล็กๆนะ เส้นเล็กๆ ง่าย ไซส์นี้จะง่าย มันมีไซส์เล็กกว่านี้อีก เอาให้หมดเนาะ เพราะว่าไส้เนี่ยที่เราดึงมาเนี่ยมันก็จะมันก็จะมีขดไส้ของเขานะคะ อ่า ต้องมีความชื้นนะคะ มีความชื้นแช่น้ำนะคะ อย่าให้ไส้เขาแห้ง ไส้แห้งไม่ได้นะคะ ไส้แห้งนี่ฝืดเลยนะคะ ฝืด มันมันไม่ไป เพราะว่าหน่องตอนที่หน่องลองใส่ตะกี้นี่คือดูแล้วว่าไส้แห้งนี่ไม่โอเค อ่ะ จริงๆไส้กรอกอีสานหรือไส้อั่วเขาก็มีขายในตลาดเอเชียนะ อ่า เพื่อนๆสามารถไปดูได้ในตู้แช่แข็งมันจะมีตามตลาดเอเชีย หน่องก็ไม่เคยซื้อมากิน แต่จะซื้อมาก็จะเป็นแบบว่าตามตลาดลาวที่เขาทำเป็นไส้อั่ว แต่อันนั้นเขาจะใส่ไขมันเยอะค่อนข้างจะเลี่ยนนะ หน่องหน่องซื้อมาก็ราคาไม่แพง เพื่อนๆที่อยู่แถวเอ่อโคโลราโดนะ ก็ลองไปแวะดูถ้าชอบแบบแบบนั้น อันนั้นมันเลี่ยนมาก หน่องมองว่าไส้อั่วไม่ควรใส่ ไขมัน เขาใส่ก้อนไขมันเยอะไง ก็อาจจะเป็นการลดต้นทุนนั่นแหละ อืม แค่พอกินได้ แต่ให้อร่อยมันมันมันไม่ได้ เพราะว่ากินไปนานๆแล้วมันเลี่ยน นี่นะคะ ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดเส้น เอ่อ โอเค เดี๋ยวน้อง เอ่อ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็คือเขาก็จะเป็นแท่งยาวๆให้เราให้เราไว้สแปร์ตัวไส้นะคะ ก็จะง่ายในการทำ เดี๋ยวพอเราดึง ดึงตัว เอ่อ ตัวเนื้อไส้กรอกนะคะ ออกมา อ่ะ โอ้ คืออย่างแท่งใหญ่ตะกี้ตัวท่อใหญ่เนี่ยมันมันคับไป มัน ทำให้ไส้เราขาดง่าย ใกล้หมดแล้วนะคะ ตัวปลายเนี่ยเดี๋ยวเราจะผูกปมเอาไว้นะคะ นี่นะคะปลายนี้เดี๋ยวเราจะขดขมวดปมเอาไว้นะคะ โอเค เสียงดังหน่อยมันจะแบบกระแทกเนาะมันชน ไอตัว ตัวที่ทำอ่ะเดี๋ยวน้องก็ จะค่อยๆหมุนนะคะ หมุนให้เขาลงมาเนาะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะไปกด เนื้อเนื้อตัวน้องค่อยๆหมุน เดี๋ยวไส้จะแตกค่อยๆเขาจะมีแรงอัดลงมานะคะ ท่อมันเล็กไงก็จะลำบากหน่อย โอ้โห เดี๋ยวเราแกะปมออกก่อนดีกว่า นะให้ลมเขาออก นี่นะคะก็ออกมาแล้วหน่องก็ค่อยๆ เดี๋ยวน้องจะ ไปขมวดปลายนะคะ จริงๆถ้ามีคนคอยหมุนก็จะดี <laughs> หมุนอยู่คนเดียว <laughs> มันก็ต้องประคองตรงนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวน้องจะ ขมวดปลายนะคะ ก็คือตรงนี้นะ เขาจะได้ ไส้เขาจะได้อยู่ในนี้พอดีตัวไส้ อึ๊บ เห็นไหมคะเขาก็ออกมาเรื่อยๆแล้วค่ะ ตัวนี้มันก็จะทยอยออกมา อือ คอยจิ้มไว้ก่อน กลัวไส้เขาแตกนะคะ ให้เขามีอากาศ อากาศ อ่ะ เดี๋ยวน้องไปจัดแจงนะคะ ให้เราก็จะจัดแบบประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเอาลูกน้อยๆ เดี๋ยวดูก่อน ดูความ <laughs> ดูความขี้เกียจของน้องว่าจะเอายังไงดี นี่นะคะ น้องก็เอาชิ้นประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ แบบที่เราเคย เคยเห็นในประเทศไทยนะคะ ก็ ผูกไล่ไป ถ้าทำบ่อยๆคงจะคล่องนะคะ อืม นี่นะคะ หน่องก็บีบออกมาจนหมด หมดท่อเขาแล้วนะคะ มันก็จะมีเศษที่เหลือ เดี๋ยวอันนี้หน่อง หน่องไม่ยัดมือนะคะ ก็จะเป็นเศษนี้เราก็ไป ไปปรุงเป็นอย่างอื่น ไปทอดไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ส่วนที่ได้ก็จะเป็นสัดส่วน เอ่อ ประมาณนี้นะคะ ไม่ ไม่ถือว่าเยอะอะ ก็พอดีนั่นแหละ เดี๋ยวหน่อง อันนี้หน่องจะไล่ ไล่ผูกเขาไปก่อน ทีละ ทีละข้อนะคะ ไม้จิ้มฟันก็ยังต้องเป็นตัวช่วยนะคะ ไม่งั้นมันจะ อืม ไส้มันจะแตกได้นะคะ ถ้าใครไม่มีตัวที่เป็น เอ่อ เครื่องอัดไส้กรอกแบบนี้นะคะ หน่องแนะนำว่าให้เพื่อนๆใช้ขวดนะคะ ขวดน้ำอัดลมนะคะ เดี๋ยวหน่องเอาตัวอย่างให้ดู ครั้งแรกๆหน่องก็ทำแบบนั้น ขวดแบบนี้เลยค่ะ ตัดคอนะคะ ตัดช่วงคอนะคะ ก็ยัดมันก็จะได้ ทีนี้ตัว ตัวตัวไส้เนี่ยเราจะยัดได้ไม่เยอะ ยัดได้ไม่ถี่เท่ากับตัวแท่งตัวนี้นะคะ แบบนี้ก็ค่อยๆทยอยทำนะคะ ก็ ก็ใช้ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปผึ่งกันนะ เดี๋ยว นี่นะคะ หน่องก็จะผึ่งเขาเอาไว้นะคะ สักสามวันนะ ก็พอดีสำหรับเรา เรา เรา เราทานนะ คนเดียว เอ่อ ตอนนี้นะคะ เขาก็จะ ก็จะมีแบบประมาณนี้ค่ะ หน่องก็ผึ่งได้สักประมาณสี่ชั่วโมงละ ก็จะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่า ยังชื้นๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะ เอ่อ จะแฟบลง หน่องคิดว่ามันก็จะลดขนาดลงนิดหน่อยนะคะ ก็ เป็น เอ่อ การผึ่งแบบธรรมชาติเนอะเดี๋ยวเราก็จะให้เขาเปรี้ยวนะคะสามวันก็น่าจะเปรี้ยวกำลังดีแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะ เพราะว่าเขาเปรี้ยวแล้ว เดี๋ยวน้องจะมาปรุงนะคะ จะทอดจะจี่กระทะหรือจะใส่เตาอบนะคะ เดี๋ยวเรา
ไส้กรอกของเราก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ หน่องใช้วิธีใส่เข้าในเตาอบนะคะ เปิดไฟ สามร้อย เอ่อ ห้าสิบ ฟาเรนไฮต์ค่ะ ก็อบประมาณ เอ่อ สามสิบห้า สี่สิบห้า นาทีประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่านะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะจะทำให้เพื่อนๆได้ลองไปทดสอบนะคะ การทำไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ ที่ครัวของเพื่อนๆเองนะคะ วันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ